สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง เอาคลิปนี้มีพิเศษครับผมพิเศษของพ่อเซียนหนองคาย เพิ่นว่าสูตรนี้เดินดี สิบเอ็ด หรือว่า สิบสองงวดละครับผมสำหรับสูตรนี้เด้อครับพี่น้อง ครับ จังใดเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันไปฟังพร้อมๆกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องเพราะว่าก็เพิ่งจะได้ติดต่อกับพ่อเซียนหนองคายครับผมในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสิบแปดเพิ่นมี สูตรใหม่มาได้อครับผมซึ่งบ่แม่นสูตรในตารางหรือว่าสูตรเด็กลางที่ผ่านๆมา ครับ สูตรนี้ไปฟังน้ำกันพร้อมกันกับเก่ามาเชียร์เลยครับพี่น้องครับสำหรับ ที่เด็ดพ่อเซียนหนองคายในงวดนี้ครับพี่น้องเนาะ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนหนองคายเก่ามาเชียร์กับขอขอบพระคุณเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อเซียนหนองคายกันเลยครับ พ่อเซียนหนองคายครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับครับครับ
โอ้เป็นจังไหนเนาะครับผมครับ เป็นจังไหนคือว่ามีสูตรใหม่มา ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เฮ้ย ผมมีหมองตีนะก็มาเสียขั้นตัดเป็นขั้นว่ามันหลาย
หลายนี่หลายส่ำไหน
แปดตัว
แปดคู่ เข้าทุกงวดเลยบ่
บ่แปดตัวเลขเลขแปดตัว
โอ้เลขแปดตัว
เออ
เลขแปดตัว
ผู้ตัดจริงๆนี่ คือทุกงวด
โอ้
ตัดนั่น
แต่ว่า
จำได้บ่อันจำได้บ่ตั้งแต่ เลขมันออกเจ็ดร้อย
เจ็ดศูนย์ศูนย์บนบ่
แม่นงวดนั้นก็เข้าเลยไหม
อืม
เข้าศูนย์ศูนย์
ครับ ไล่มาเป็นสิบกว่างวดแล้วที
พุ่นละเฮ็ดมา เฮ็ดมาเฮ็ดมาตั้งแต่ฝุ่นงวดอ่า สอง ศูนย์เก้าเลขออกหาหนึ่งล่าง
ครับ ครับผม
พุ่นละตะพุ่นละสิบงวดบ่พลาดจักงวด
โอ้เลข
ถ้ามันตัด
เลขตัดออกสองตัวเหลือแปดตัว
ตัดตัดอีกคันว่ามันหลายตัดเอาอีกเลย
ครับ
ผู้ใดมีสูตรจริงๆอ่ะ
ไปบนรางเลยบ่
ก็ มันเข้าบนรางเลยคืองวดบางยานี่ วันนี้เอาเอางวดบางยาให้เพิ่นเบิ่งน้ำเด้อแล้วก็จะมาเอางวดนี้ได้บ่
โอ้มีตัวอย่างให้เบิ่งนำ
นี่ตัวอย่างงวดสิบงวดพุ่นละ
ครับ
แล้วเอาถอยหลัง ลงคลิปอีกเอาแค่ถอยหลังงวดบางยานี่ตัวนั้นแหละ
ครับผม
เอา เอาเอาเอาตัวอย่างก่อนเนาะ
ครับผมงวดว่างหันเนาะ
เอาเอางวดเดียวพอละมันสิเงา
แมนแมน
ให้เพิ่นแนมเห็นว่ามันจังไดจังได
ครับ เขียนตารางยังไงนี่
ตรงนี้ละ มันมันมันจะเป็นเลขแต่ สี่สี่ตัวไอ้สี่สี่ตัวสองแถวนะ
อ๋อสี่ตัวสองแถว
แม่นมันจะเป็นแปด
ครับผม
อันงวดบางอย่างงวดที่มันออกกัน สามสองสี่น่ะเนาะ
ครับผม
เอาตั้งเอาหก หกสามศูนย์หนึ่ง
หกสามศูนย์หนึ่ง
เขียนทั้งใต้เด้อเขียนใต้กันเด้อ
ครับ
มีเจ็ดสี่ห้าสอง
เจ็ดสี่ห้าสอง
เพิ่งรู้มันเก่าตัวได้เนี่ยบัดนี้
มันเข่า ทั้งสองหกทั้งสองสี่แมนแมน
เก่าเบิดเลย เก่าเบิดเลยทั้งสามตัว
ครับ
แต่ว่าเสียวได้เสียวได้บ่เสียวได้บ่
อืม มีตัวเด่นมาดึงเอาแล้วครับ
แม่นคันบ่มีอยู่ในนี้บ่ต้องซื้อ
อืมแมนแมน
คันบ่ถูกมาเอาเงินคืนเลย
ครับผม พิ
กล้าเว้าปานนั้นล่ะ
พิสูจน์กันงวดนี้เลยเนาะครับ
แม่น
พิสูจน์กันงวดนี้เลย
ถูกเลยอย่าถามหา
<laughs> ถือเลย
กล้าเอาเลยล่ะ
ครับผม
นอกจากเบิ้นเด้อก็มาเสีย
ครับ นอกจากเบิ้ล
เบิ้นนี่ยอมแพ้
เบิ้ลย่อมแพ้อยู่นั่นแหล้ว งวดนี้
เอาของงวดนี้บัดนี้
ครับผม
ของงวดนี้ก็มี เดี๋ยวตึงๆเด้อมีสองแปดศูนย์เจ็ด
สองแปดศูนย์เจ็ด
เอาแถวล่างบัดนี้ แถวล่างก็มีสี่
สี่
แปด เฮ้ยเดี๋ยวสี่ห้า
สี่ห้า
สาม
สี่ห้าสามเก้า
เก้า ตอนนี้แล้วที่ที่ตัดเอาเอาสูตรมาตัดให้เด้อผู้ผู้บ่มักก็จังเอาไม่เด้อ
ครับผม
อันนี้ที่ตัดตัดหาไป
อันนี้ตัดหาออกเนาะครับผม
ตัดหาตัดศูนย์
ตัดหาตัดศูนย์
ตัดเจ็ด
ตัดเจ็ด
อาจารย์ พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
ตัดเก้าอีกตัวนึงเอาตัดเก้าไปเลย
ตัดเก้าอีกเอา
เอา ท่านผู้ใดว่ามักอะจังเอาเด้อ
ครับ
บ้านนี้มันก็สิเหลือสี่แปดสามสอง
สี่แปดสามสอง
อ่านั่นแหละ
ครับ
ภายในตัวนี้แหละที่จับให้จับให้จัก คู่เดียวกับพ่อ
วิ่นกันในนี่แล้วเนาะบาทนี้เนาะ
แมน
สองตัวบนล่าง
แต่ว่าตัดถือบ่ถือก็บ่รู้นะ <laughs> ตัดตัวออก ครับมันอยู่ในนี่ครับตัดตัวออกก็ถือว่ามันเข้า
แมนแต่อยู่ในชุดเต็มก็ถือว่าให้พี่น้องซี่พิจารณาเบิ่งชุดเต็มนำครับผมแค่เพิ่นตัดบ่ทัน
เอาเอามือเอามือบอลเอง
ครับผม
เอาจับคู่ให้เพิ่นสามสามตัวหางเดียว
สามตัวหางเดียว
อ่า สามสี่แปด
สามสี่แปดอยู่ในนี่แหล้วครับผม
อ่า สี่สาม
สี่สาม
แปดสี่
แปดสี่
เท่านั้นแหละ
สามสี่แปดบ่เลขสามตัว
แมน
มันก็มาสี่สามแปดสี่
แมนตัดหัวตัดท้าย
ครับผม ตัดหัวตัดท้าย
เท่านั้นแหละครับให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งซื้อดอกหามันเขาก็จังว่า
ครับ
มันตัดแม่นมา
อันนี้คือว่าเฮ็ดให้มันหน่อยคู่ลงเนาะ ครับ
ครับครับเฮ็ดเฮ็ดตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่ง
มันเคยเข้าสามตัววันจะงวดก็ที่ว่าน
เอ้าเข้าสามตัวบ่ซั่นบางอย่างนั่นเห็นบ่นั่น
เดี๋ยว
เบิ่งดูตัวอย่าง
เอ้าเข้าตัวนี้
ว้าย
สามสองสี่
งวด หกสี่กับเขาเข้าสามตัว
โอ้เข้าสามตัว
เขาเบิด คันตัดเป็นเขาเลยได้เงินเลยพี่น้องเนี่ย
ตัวนี้เนาะแปดตัวนี้
แม่นหกสี่กับหกสี่เลยล่ะ ทั้งหกสี่ทั้งหกสองบางอย่างนี่ หมดก่อน
ครับผม
เขาเบิด
โอ้ จักงวดแล้วก็ครับผม
ยังว่า เนี่ยงวดสิบเอ็ด
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
นั่น
เข้ามาสิบงวดแล้วครับผม
ต้องเก่ามาเชียร์มีอยู่ดอกอาจารย์จริงๆตัดออก
เนาะ เอาเลขดับมาตัด
คันบ่มีในนี่อย่าไปเรียน อยู่ในอยู่ในนี่คันคันบ่มีในนี่อย่าไปเรียนเสียเงิน
ครับ
เชื่อได้
ไม่มีไม่มีในนี้อย่าไปเล่นครับผม
สูตรนี้เชื่อได้เลยล่ะ
จึงได้กับพิสูจน์กัน งวดนี้ครับผม ถูกแล้ว
ครับ
ถามหาด่วนเด้อครับผม
<laughs> ถ้าถ้า เอฟ ซี ตัดแม่นๆแน่ให้เพิ่นได้เงินนำแน่
ครับครับ เดี๋ยวสิ เอาแต่ว่าก็เอาตามนี่ไปก่อนเนาะ
ครับเอาตามนั้นล่ะให้เพิ่นเบิ่งเอา
เอาตามนี่ไปก่อนครับผม เอา เขางานต่อปะครับนี่คือว่าออกกะ
เข้างานต่อออกมื้อเช้า
อืม ครับผม เอา
คือออก
จึงได้ก็
เฮ็ดหยัง
ได้ของดีละมาฝากพี่น้องซี่ครับผมสูตรนี้ ครับ ปรับ สูตรใหม่ครับพี่น้องครับ เอาให้ได้งวดนี้ครับผม เอาเกามาแชร์กับสิรบกวนพอเส้นน้องค่ายซ้ำนี้เด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ปรับสูตรใหม่ครับพี่น้องเนาะเป็นเลขเด่นสาม ตัวบนหรือว่าสองตัวบนล่างก็ได้ได้ครับผมนี่ครับสูตรใหม่ของเพิ่นสิบงวดมาแล้วครับผม งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดครับ นี่ครับพี่น้องเนาะไป มารับชมรับฟังพร้อมๆกันกับเกามาเชียร์ครับผมเพิ่นก็เกริ่นไว้ซื้อว่าเพิ่นมีสูตรใหม่มาครับพี่น้อง เป็นตัวเด่นหรือว่ามาครบ บนล่างเด้อครับพี่น้อง แถวบนสองแปดศูนย์เจ็ด แถวล่างสี่ห้าสามเก้า เพิ่นก็เลยเห็นว่าหลายอยู่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นเลยตัดศูนย์ออกตัดเจ็ดออก ตัดห้าออกตัดเก้าออกครับผมเหลือมาครบบนล่าง สี่แปดสามสอง ครับสี่แปดสามสอง แล้วก็เลขสามตัวสามสี่แปด ตัดเล่นสี่สามและแปดสี่ครับผมแนวทางตัวเลข เซียนหนองคายเด้อครับผมครับ พิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะเพิ่นมีของดีก็อยากเอามาให้พี่น้องซี่ได้ เบิ้งไปนำกันเพื่อได้โชคได้ลาภเด้อครับพี่น้องหนึ่งสิงหาคมหกสิบแปด ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องซี่โชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผมแล้วก็มีโชคมีลาภมีโชคมีชัยไปนำกันกับเก่ามาเชียร์ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ